นัตถิสันติปรังสุขขัง ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ความสุขคือความสบายกายสบายใจ ความรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจ ดีอกดีใจ ความรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจ ดีอกดีใจ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปีติ ปีติแปลว่าความอิ่มใจ เป็นผลที่เกิดจากการปฏิบัติธรรม ปีติความอิ่มใจ เป็นอารมณ์ของผู้บำเพ็ญเพียรนั่งสมาธิ จนถึงขั้นปฐมฌานและทุติยฌาน เป็นส่วนดี เป็นคุณสำหรับเพิ่ม เป็นกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติธรรมด้วย ปีติความอิ่มใจ มีลักษณะห้าประการดังนี้คือ หนึ่ง ขุททกาปีติ ปีติอย่างน้อย มีลักษณะอาการเกิดความรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจ ทำให้เกิดขนพองสยองเกล้า บางครั้งจนถึงขั้นน้ำตาไหลออกมา สอง ขณิกาปีติ ปีติชั่วขณะ มีลักษณะอาการรู้สึกเสียวซาบซ่านแป๊บแป๊บปั๊บปั๊บ เปรียบเหมือนฟ้าแลบ สาม โอกันติกาปีติ ปีติเป็นพักๆ มีลักษณะอาการสู้สู้ซ่าซ่าในร่างกาย เปรียบเหมือนคลื่นกระทบฝั่ง สี่ อุปเพงคาปีติ ปีติอย่างโลดโผน มีลักษณะอาการเกิดที่ใจ ทำให้ใจฟูขึ้น รู้สึกเหมือนจะเหาะได้ ห้า ผรณาปีติ ปีติซาบซ่าน มีลักษณะอาการเกิดขึ้นที่ใจ ทำให้รู้สึกเสียวซาบซ่านไปทั่วสารพังกาย อาการทั้งห้าข้อเหล่านี้แล เป็นลักษณะของปีติที่แปลว่าความอิ่มใจ